สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาเจอกับพี่ชี่เหมือนเคยนะคะ มาดึกหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ มาดึกดีกว่าไม่มานะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จภารกิจต่างๆ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงแล้วก็ไปทำสวยมานะจ๊ะ เพราะทำใจกับฟอร์มแมนยูยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ทำสีผมมาใหม่อะแมนยูนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะ มีโปรแกรมที่จะบุกไปเยือนฟูแล่มนะคะ ก็มีข่าวเพิ่มเติมนะคะ อย่างคาเซเมโร่นะ ตอนนี้น่าจะพักหลายสัปดาห์เลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าตรงกลางเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันว่าจะเอาใครยืนคู่กับใครบ้างนะคะ ทีนี้ไปดูแผนที่สื่อต่างชาติเขาคาดการณ์มาแล้วกันนะ พี่ชี่ขึ้นให้ สื่อคาดการณ์มาเกมที่แมนยูจะเยือนฟูแล่มนะคะ อันเนี้ยยังไม่ได้อัปเดตล่าสุดเนื่องจากว่าเหมือนว่าลินเดเลิฟเนี่ยจะป่วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลินเดเลิฟป่วยเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคู่กับ อีแวนส์ again นะจ๊ะ ซึ่งอีกหนึ่งอย่างที่น่าลุ้นกันก็คือดาโลหรือว่าดารั่วของเราเนี่ยจะยังได้รับโอกาสได้ลงยืนเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาไหม เพราะว่าอารอนวานบิซาก้ากลับมาแล้ว แต่ว่าไอการกลับมาเนี่ยยังไม่รู้ว่า ฟิตพร้อมขนาดไหน ฟิตพร้อมที่จะลงเป็น 11 ตัวจริงเลยหรือเปล่าสำหรับอารอนวานบิซาก้านะคะ เพราะฉะนั้นสื่อเมืองนอกเนี่ยก็เลยให้เป็นดาโล แต่ว่าถ้าดาโลฟอร์มตกเมื่อไหร่ วานบิซาก้าพร้อมจะสอดแทรกนะคะ เพราะว่าตอนนี้กลับมาแล้ว ส่วนทางซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเรกิลลอนเหมือนเคยค่ะ ตรงกลางเนี่ยมี 3 ตัวนะที่ถือว่าเป็นตัวหลักเนาะถูกไหมก็คือมีโซเฟียนอัมราบัตมีสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็มีเมสันเมาส์จริงๆมีอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ แล้วก็เริ่มกลับมามีชื่อลงเล่นกับทีมเยาวชนของแมนยูแล้วด้วยนั่นก็คือคอบบี้ไมนูนะคะ คือพี่ชี่ว่าหนึ่งแหละ อัมราบัตเนี่ยน่าจะ การันตียืน แต่จะให้อัมราบัตยืนคู่กับใคร อันนี้น่าสนใจ อาจจะถามเพื่อนๆด้วยว่าถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆอยากให้อัมราบัตยืนคู่กับใคร ส่วนตัวพิชชี่อยากให้ยืนคู่กับคริสเตียนเอริกเซนเพราะเห็นหลายเกมแล้วว่าเวลาเอริกเซนลงมาเนี่ยมันดูดีกว่าเนาะโดยเฉพาะเรื่องของการเชื่อมเกมตรงกลางให้มันลื่นไหลมากขึ้นนะคะ ส่วนแดนหน้าก็น่าจะไม่หนีจากนี้บรูโน่ประจำการแรชฟอร์ดยืนซ้ายฮอยลุนหน้าเป้าแต่ทางขวาเป็นอันโตนี่แอบคิดนิดนึงว่าเอาเมาส์ไปลองยืนขวาไหมมีแฟนแมนยูหลายคนอยากจะให้ลองเอาเมาส์ไปยืนขวา แต่ว่าพี่ชี่เชื่อว่า เอริกเทนฮากน่าจะไม่เอาแบบนั้นน่ะก็คือน่าจะใช้ลูกรักเหมือนเคยนะคะนั่นก็คือ อันโตนี่นะคะ ซึ่งคาเซเมโร่เนี่ยเจ็บประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวรอลุ้นจะใช้คำว่ารอลุ้นก็ไม่ได้ดิเจ็บเดือนหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะแล้วก็ลุคชอเนี่ยเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะลงสนามนะคะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้รายชื่อนักเตะบาดเจ็บแมนยูเบื้องต้นอัปเดตล่าสุด ลิซันโดมาร์ติเนสไทเลมาราเซียอามัดดิยาโลคาเซเมโร่นะคะจดอนซันโชตัดทิ้งออกจากทีมไปก่อนนะคะทีนี้มันมีเรื่องราวเพิ่มเติมด้วยนะเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บของลิซันโดมาร์ติเนส ที่เบื้องต้นเนี่ยก็คือเจ็บไปแล้วก็อาจจะกลับมาได้ช่วง ปลายปีไม่ใช่สิต้นปีหน้านะคะสำหรับลิซานโดมาร์ติเนสซึ่งไอลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยมีข่าวออกมาเพิ่มเติมนะคะฟาบริซิโอโรมาโน่นะคะออกมารายงานบอกว่าณตอนนี้แมนยูเนี่ยนะกำลังดูสภาพร่างกายของลิซ่าว่าเป็นอย่างไงบ้าง ถ้าเกิดว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันฟื้นตัวช้า ฟื้นตัวกลับมาไม่ทันช่วงปีใหม่อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นในช่วงตลาดเดือนมกราคมอาจจะมองหา เซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาเสริมเพราะว่า คือเซนเตอร์แบ็กที่มีนะตอนนี้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะแล้วก็ด้วยสไตล์การเล่นถ้าอยากจะเล่นบิวอัพจริงๆอะนะ ก็อาจจะต้องหาทางเลือกใหม่เข้ามาแต่ว่ายังไม่ได้มี plan ถ้าเกิดว่าลิซันโดมาร์ติเนสหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาได้ตามกำหนดการเดิมนะคะ เฮ้ย ปวดใจปะล่ะ คือนะตอนนี้เรื่องราวของแมนยูมันมีมากมายก่ายกองทั้งเรื่องระบบ ของโครงสร้าง ทั้งเรื่อง กุนซือที่ตอนนี้เริ่มมีกระแสเทนฮากเอาออกมาแล้วนะคะรวมถึง ทัศนคติของนักเตะกับการเล่นเพื่อทีมอะไรแบบเนี้ยนะก็ มีเรื่องอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับตลาดไม่ใช่ตลาดสิเกี่ยวกับ การซื้อขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะหลังจากเรื่องราวของเซอร์จิมเงียบๆไปเนี่ยมีข่าวเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าณตอนนี้นะคะเซอร์จิมเองเนี่ย ก็น่าจะ ไม่ใช่ใช้คำว่าน่าจะไม่ดิวล่มกับการเข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกไม่ใช่สิกับการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมีการเทกันเกิดขึ้นนะคะแค่ ตอนนี้ยังตกลงเรื่องรายละเอียดไม่เรียบร้อยแต่คาดการว่า ภายในเดือนนี้น่าจะได้บทสรุปแล้วรอเรื่องของเอกสารทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงก็จะเข้ามา อย่างเป็นทางการ Official เนี่ย ปลายปีนะคะแล้วก็จะเข้ามาดูแล เรื่องกีฬาให้กับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยซึ่งพี่ชี่แอบหวังนะคือก็เคยคุยกับหลายคนเขาก็มองว่า เข้ามาดูแลสโมสรแล้วมีแค่ 25% มันจะทำอะไรได้หรือเปล่าแต่ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งว่าสมมติว่าตระกูลเกลเซอร์นะด้วยความแบบ ฉันอยากได้ตังค์แต่ว่า ชิกาซิมให้ได้ไม่เท่าที่อยากจะได้ก็เลยขอเก็บหุ้นกับสโมสรเอาไว้ก่อนเผื่อกอบโกยในอนาคตแล้วกรณีดึงเอาเซอร์จิมเข้ามาเนี่ยแล้วให้เซอร์จิมอ่ะจัดการทุกสิ่งอย่างไปเลยแค่เอาตังมาให้เขาอย่างเดียวพอพี่ชี่ว่าแบบนี้น่าจะ work กับทีมเพราะว่าถ้ายังให้ไอตระกูลปริงนี้มันยังคงทำงานอยู่เนี่ยนะมันก็ โครงสร้างมันไม่ได้เนอะว่ามันต้องเปลี่ยนโครงสร้างปีศาจแดงใหม่ทั้งหมดแล้วทีนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะคะว่านอกจากเซอร์จิมเนี่ยจะจ่ายเงินประมาณ 1,400 ล้านปอนด์ในการเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของสโมสร 25% เขาจะเพิ่มเงินเข้ามาอีกประมาณ200ล้านปอนด์บวกๆนะคะเพื่อที่จะเข้ามาบูรณะสโมสร เรื่องของสนามเรื่องของระบบอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็คิดว่าก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะตอนนี้สิ่งที่แฟนแมนยู อาจจะต้องภาวนาก็คือ ขอให้การเข้ามาของเซอร์จิมเนี่ย มันเป็นทิศทางที่ทำให้ปีศาจแดงได้มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง ทั้งเรื่องของระบบโครงสร้างขอให้ตระกูลเกลเซอร์แบบ ปล่อยให้เซอร์จิมทำเลย จากทำไงทำเลยแต่เอาเงินมาให้ฉันพอเพราะถ้ายังจะให้ไอ้ตระกูลเกลเซอร์มันจัดการดูแลทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเละเทะแบบทุกวันนี้นะคะแล้วก็เหมือนเซอร์จิมเองก็อาจจะเอาผอ.กีฬาที่เคยทำร่วมกันกับนีสทำร่วมกันกับเอเนออส เข้ามา ทำหน้าที่นะคะเดี๋ยวรออันนี้ได้แต่รออย่างมีความหวังนะคะว่ามันจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่ว่าตามข่าวออกมาล่าสุดก็คือไม่น่าจะชวดแล้วนะคะ ทีนี้ มีสถิติที่มันน่าเศร้าอีกแล้วทุกคน มันมีการไปดูสถิตินะว่าตั้งแต่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เปิดฤดูกาลมานะคะตอนนี้ มันก็ เข้าสู่ matchday ที่ 11 ละผ่านมา 10 matchday ละ ผลงานแต่ละทีมโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะคะว่ากองหน้าตัวเป้าของแต่ละทีมเนี่ย ยิงไปแล้วกี่ประตูแมนยูเนี่ยนะคะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยนะคะยิงประตูไปได้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ11ประตูเสียไป16ประตูนะตอนนี้ประตูได้เสียติดลบอยู่5แต่ถ้าลองไปดูนะ ใน11ประตูที่ว่ามาเนี่ยนะคะ มีกองหน้า มีประตูที่กองหน้ายิงได้ใช้คำนี้ดีกว่าประตูที่กองหน้ายิงได้ลูกเดียว คือลูกของแรชฟอร์ด นอกจากนั้นกองหน้าคนอื่นอันโตนี่แม้กระทั่งโจดอนซานโชตอนที่ยังไม่ได้มีปัญหากับทีม ราสมุสฮอยลุนอองโตนี่มาร์ซิยาว กานาโช ยังยิงประตูให้ทีมไม่ได้เลยนะคะฝืดหมด นะ แล้วพอเอาไปเทียบกับ ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะตอนนี้ว่ากองหน้าแต่ละทีมทำประตูไปได้แล้วกี่ประตูไม่ได้หมายความว่าทั้งทีมนะเอาเฉพาะในตำแหน่งกองหน้านะ แมนยูเนี่ยนะคะ จมบวยจ้ะ1ลูกเท่านั้นจมบวย ขนาดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะทุกคน เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่นะตอนนี้หลายคนบอกว่าคือตัวแตกแจกแต้มเลยอยู่อันดับ20ของตารางคะแนน มี1คะแนนเท่านั้นนะคะยังไม่ชนะใครเขายังกองหน้ายิงได้2ประตูแต่นั่นมันแสดงให้เห็นว่ากองหน้าแมนยูอ่ะ มันบอดมากจริงๆ <gasps> เศร้าจุงเบย เอารูปแรชขึ้นให้สักหน่อยจ้ะอุตส่าห์ยิงให้ตั้ง1ลูกดีนะไม่เป็นโบกินไข่อะไรแบบเนี้ย เนี่ยคือถ้าไปดูนะเอาเฉพาะในตำแหน่งกองหน้านะ กองหน้านิวคาสเซิลยิงเยอะที่สุดค่ะนิวคาสเซิลทางฤดูกาลนี้เนี่ยนะคะยิงไป26ตำแหน่งกองหน้าเขายิงไป20ในตำแหน่งเนี่ยกองหน้าตำแหน่งแนวรุกยิงไป20จาก26ลูก ลิเวอร์พูลยิงไป19จาก23ลูกที่ยิงได้ ไบรตัน ยิงไป16จาก23ลูกที่ยิงได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะ ซิตี้ยิงไป14จาก22ลูกที่ยิงได้อาร์เซนอลยิงไป13จาก13จาก23ลูกที่ยิงได้สเปอร์จ่าฝูงยิงได้22ประตูกองหน้าจัดไป11ประตูเอาแค่นี้แล้วกัน เชลซีบอกว่ากองหน้าเขาฝืดๆแต่แนวรุกเขายังยิงประตูได้นะคะเชลซีนะตอนนี้ อันดับที่11ของตารางคะแนน ยิงได้13ประตูแต่แนวรุกเขายิงได้10ลูกนะทุกคน แต่ดูแมนยูดิ เศร้าใจจริงๆนะจ๊ะทีนี้มันก็มีข่าวออกมาด้วยนะคะว่าพอ กองหน้าแมนยูฝืดๆเนี่ยนะ มันก็มีข่าวจาก Daily Mail ออกมารายงานว่าในช่วงตลาด winter ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแมนยูเล็งที่จะเสริมทัพกองหน้าคนใหม่ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องการจบสกอร์อย่างชัดเจนรัสมุสฮอยลุนดูเหมือนจะดีแหละแต่บอลไปไม่ถึงเขาแล้วก็ยังอาจจะ ไม่ได้มีผลงานให้เห็นโดยเฉพาะในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ ส่วนมักซิยาวเนี่ย ตามข่าวก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยมองว่าเป็นส่วนเกินละเป็นตัวสำรองของทีมแม้จะฟิตก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสได้ลงสนามแล้วถึงแม้ว่าลงสนามอย่างที่เห็นในคาราบาวคัพก็ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็เลยส่งผลให้ อาจจะดึงกองหน้าเพิ่มในช่วง winter นี้นะคะ คนที่มีข่าวด้วยคนแรกเนี่ยคือกองหน้าที่เป็นข่าวกับหลายทีมนั่นคืออีวานเชอร์นี่ของเบรนท์ฟอร์ดแม้ว่าจะถูกแบนไปแต่ว่าผลงานก่อนหน้านี้กับการเป็นกองหน้าตัวเป้าเขาทำได้ดีไง ก็หลายสโมสรกำลังตบตีแย่งชิงเขาอยู่นะสำหรับอีวานโทนี่เนี่ยนะคะ แล้วก็มี เมดี้ตาเรมี่กองหน้าชาวอิหร่านของปอร์โต้ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นข่าว กับแมนยู นะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะคะ ตาเรมี่เนี่ย ทีมที่เขาเล่นด้วยเนี่ยนะคะ คือ ยังอยู่ที่ลีกโปรตุเกสอยู่ ก็คืออยู่กับปอร์โต้นี่แหละแต่ว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรในอิตาลีเหมือนกันนะที่สนใจอยากจะได้ตัว ของ ตาเรมี่เนี่ยมาร่วมทีม ส่วนอีกหนึ่งคนที่ถูกเชื่อมโยง แต่ว่า น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะแค่เป็นข่าวโคมลอยอ่ะ ก็คือ วิกเตอร์โอซิเมนของนาโปลีนะคะ ไม่น่าจะได้หรอกทีนี้หลายคนถามว่าแล้วอีวานโทนี่ที่ถูกแบนเนี่ย จะกลับมาได้เมื่อไหร่ ระยะเวลาการถูกแบน8เดือนของอีวานโทนี่เนี่ยนะคะกำหนดกลับมาเนี่ยคือ16มกราคม2024พอดิบพอดีนั่นหมายความว่า ถ้าสมมติว่าช่วงตลาดซื้อขาย winter ซื้อมาเนี่ย ก็จะสามารถมาร่วมเอามาใช้งานได้เลยนะคะซึ่ง ล่าสุดเนี่ยอีวานโทนี่เนี่ยหลังจากที่เขาไม่สามารถลงสนามให้กับต้นสังกัดอย่างเบรนท์ฟอร์ดได้เพราะว่าถูกแบนจากวงการฟุตบอลเขาก็ไปเล่น รักบี้นะ ไปเล่นรักบี้แบบที่คือเขามองว่าโปรแกรมรักบี้เนี่ยมันการแข่งขันรักบี้มันมีแบบการฝึกซ้อมคล้ายๆกับฟุตบอลก็คือไปรักษาความฟิตกับการเล่นรักบี้ แล้วก็พอพ้นโทษแบนก็จะได้กลับมาลงสนามได้เลย ทีนี้ ไอ้เรื่องของตลาดซื้อขายเนี่ยอาจจะต้องรอกันอีกทีนึงนะคะเพราะว่าก็ต้องถ้าสมมติอยู่ดีๆฮอยลุนกลับมาฟอร์มดี มาร์ซิยาวยิงได้แรชฟอร์ดกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีก็อาจจะไม่เสริมกองหน้าก็ได้ถูกไหม แล้วเรื่องของลิซ่าถ้าเกิดว่าลิซ่าหายเจ็บตามกำหนดการครบ ก็อาจจะไม่เสริมตรงนั้นก็ได้หรือเปล่าแต่ว่าหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันควรจะแก้ไขเดี๋ยวนี้เลยคือเรื่องของ ใจของนักเตะปีศาจแดง เพราะว่าตอนนี้ใจมันดูแบบไม่ดีเลยอ่ะ ก็มีหนึ่งนักเตะนะคะที่ถือว่าเป็นนักเตะก้นกุฏิ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะคะนั่นก็คือสกอตตี้หรือว่าสกอตแม็กโทมิเน่นะคะเขาก็ออกมาเหมือนแบบการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของเขาว่าเหมือนอยากจะปลุกเร้านักเตะปีศาจแดง ให้กลับมาสู้เพื่อสโมสรให้ได้สกอตแม็กโทมิเน่บอกว่า ทุกคนเนี่ยรู้ดีว่านะตอนนี้แมนยูไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดจำเป็นต้องกอดคอ สู้ด้วยกันต่อไปนะคะเพราะว่านี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความคิดของเขาอ่ะของแม็กโทมิเน่เขาบอกว่าเขาก็คิดเหมือนกับแฟนบอลตั้งแต่นาทีแรกเลยว่าก็ทีมเล่นกันได้ไม่ดีแล้วมันก็เป็น เรื่องที่ยากลำบาก แล้วแฟนบอลเองก็ต้องจ่ายเงินเข้ามาดูในสนามทุกๆสัปดาห์แล้วแต่เรา ทำผลงานได้ไม่ดีไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ แฟนบอลอยากจะให้ทุกคนอยากจะให้สโมสรประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะจะต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวและพยายามเพื่อกันและกันมากที่สุดเพื่อให้ผลการแข่งขัน ที่ต้องการ พูดได้เพราะเทนฮากก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่าห้องแต่งตัวยังแข็งแรง นักเตะยังดีกุนซือยังสู้ พูดได้แต่สิ่งที่ต้องการคือทำให้เห็นนะคะ ซึ่งเกมที่จะเจอกับฟูลแลมเนี่ยพี่ชี่ไม่อยากจะฟันธงเพราะว่าคือถ้าดูตามตัวผู้เล่นแล้วเนี่ย แมนยูดูดีกว่าอยู่แล้วนึกออกปะ ถ้าดูตามตัวผู้เล่นนะแล้วสถิติ การเจอกันของแมนยูกับฟูลแลม ก่อนหน้านี้เนี่ย6นัดหลังสุดแมนยูชนะได้5นะคะเสมอ1แมนยูชนะหมดเลยนะคะแล้วก็ฟูลแลมนะตอนนี้ ก็ อยู่อันดับที่14ของตารางคะแนนนะคะ เกมล่าสุดฟูลแลมเนี่ยเขา เล่นฟุตบอลคาราบาวคัพนี่แหละชนะอิฟสวิตไป 3-1 แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือยันเสมอกับไบรตันได้ 1-1 นะ คือถ้าดูตามนักเตะเนี่ยแมนยูดูดีกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ประเด็นสำคัญคือ แมนยูจะ เล่นได้ดีตามสิ่งที่ควรจะเป็นหรือเปล่าพี่ชี่ว่าเกมกับฟูลแลมเนี่ยจะเป็นหนึ่งเกม ที่แสดงให้เห็นชัดว่า ห้องแต่งตัวมันแตกแล้วจริงไหม มันอาจจะชัดขึ้นใช้คำนี้แล้วกันชัดขึ้นว่าห้องแต่งตัวแตกแล้วจริงไหมชัดขึ้นว่าเอริกเทนฮากเอานักเตะไม่อยู่แล้วจริงๆหรือเปล่า เกมกับฟูลแลม นะคะถ้าพี่ชี่ไม่ติดภารกิจตั้งใจว่าจะมาไลฟ์ดูบอล full game ไปกับทุกคนถ้าไม่ติดภารกิจอะไรแล้วสภาพร่างกายไหวนะก็หวังว่าจะมาเจอกันกับทุกคนพรุ่งนี้ ทุ่มครึ่ง นะคะเอาวันนี้ก็ ถือว่าเท่านี้แล้วกันยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะใคร เข้ามาแล้วกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะในทุกช่องทาง Facebook YouTube TikTok นะคะสปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาสนับสนุนกันก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะยังไงก็แฟนแมนยูสู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ